แก้วขา้าวนี่ข้าวสละงามไร้ปีนี้ทุกคนงามบางบอนข้าวงามนะาเนาะข้วขาวแก้วข้าวนี่มันจะเป็นข้าวเหนียวเลยทุกคนดึงเลข้าวสลนะสวยไหมมาแก้วข้าวนำกันเด้อบรรยากาศนำแรงแรงงวัวเลาะกลิ่นยาจ้าตอนนี้หน่อไม้ของหอยก็อยู่ในขณะต้มทุกคนกำลังต้มเนาะยังพ่ะธันได้ผัดได้ขวด ซี่าต้นละไม้ดองกำลงังดังไฟนี่ดังไฟดังฟืนเรียบร้อยว่าซีมาขว้าเด้วันนี้นี่มีแต่น้ำมันพืชเด้อทุกคนมาได้ขว้าใส่ย่างขวา้าละไม่ดองสดสดซีมากินรับประทานอาหารค่ะส<อ>ามถ <ตำ S 2> ั่วก,กับขว้าละไม้แซ่บมาเด้อทุกคนกินข้อวน,น้ำก,กันเด้อกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีพี่น้องซาลาเฮาวลากาเอฟซีพี่น้องฟังไทยคือเก่าเนาะพี่น้อง ืัอนี้สระสิภาพพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศไหมพี่น้องเนาะคลิปพานมากก็คือสละภาพพี่น้องไปนั่นไปชวนกล้วยตลอดพี่น้องไปเฮ็ดเบียร์เฮ็ดงานเนาะคลิปืันนี้ก็สิเปลี่ยนบรรยากาศใหม่อยู่ที่ท้องให้ท้องหน้าทุกคนนี่ทางล่างก็จะเป็นเขาของสระเลยเนาะนี่เหลื่อมอารามเต็มทงเลยนะทุกคนนี่มันซุกเบิดไห้เบิดหน้าเบิดทงเลยทุกคนเบิ่งไหมเมืองทางในก็นเหลือมอารามเลยนะทุกคนเนาะเพราะว่า เขาของสลาซุกนเนาะสลาก็เลยพักยาพักงานเนาะก็มาเกี่ยวเข่าเนี่ยพี่น้องวันนี้ก็มาสองคนกับน้องสาวเนาะเดี๋ยวสลาสิ่าพี่น้องไปสรมบรรยากาศอยู่ที่ท้องนาของสลเนแล้วกษสิ่าพี่น้องมาเกี่ยวเข่าเกี่ยวน้าน้ำกันเนาะพี่น้องจางไดทางบ้านพี่น้องเขาเกี่ยวเข่ากันหรือยังเนาะแต่ว่าทางบ้านสลานี่กำลังลงมือในมนือหนีนะทุกคนเด น้องสาวฝนกระยูเบืองนั้นฝนกำลังเกี่ยวเขาเนาะทุกคนเขาของเฮาก็โคตรแบบเหลืองเบิดเต็มทงเลยเนาะทุกคนนี่บ่งทางลังหันเต็มเลยงามขนาดเลยเนาะบ่งสวยงามมากเดินาปทุกคนไปเก,กี่ยวเขากันอันนี้คืออุปกรณ์ของเราในวันนี้ไปกันเลยนี่เขาของสุกแหละเลเืองมากเลยเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำทุกคน มากับน้องสาวสองคนเนาะมาเกี่ยวเขาเป็นเขาให้เออเขาเนี้ยเนาะบางนี้ทุกคนนี่จะเป็นเม็ดเขาเนี้ยวเนาะมันสิแบบกกตำๆกกเตี้ยเนาะบอันนี้ปันได้บางนั้นจะเป็นขขาจามันก็เป็นกกสูงเน่โอ้เหลืองขนาดทุกคน มาเกยวกันสองคนมือนี้เนาะเมยังไม่ทันมาถเถอะมากันสองคนจ้านี่ข้าของสลัดมาเกลียวขอน,น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเกข้ยวนหน้าน้ำกันพี่น้องสลัดห้าก็เกวคนอื่นจนได้กินข้าวใหม่แหละเรื่องเต็มทงแล้วขักขนาด ทุกคนนี่แถวนี้งามเนาะเขาสระทุกคนนะโอ้ยเขาแถวนี้นี่งามขนาดเลยละเกลียวเขามานี่กะเป็นเวลาจนว่าสิบโมงทุกคนเกี่ยวให้นี่ละกะสิพักพรเนาะเกี่ยกันสองคนเหมือนเดิมจ้าก็สิบปปะเขาไว้แบบนี้เลยแะบเป็นแถวไปหอดุนแหละ เกี่ยวขาวทุกคนเกี่ยวขาวมือแหลกของสระ,ะเลยอันนี้ก็ได้โอ้ยแดดขนาดเลยยามสาวยังสีอากาศหอนเนาะแดดเลยแดดแหง้งเกี่ยวข่าวค่ะว่ามีลมจา้าดีทุกคนคืมีลมมาคือจะมีแหงขนาดถ้าเบิงยามแรลมันจะมีลมอยู่บ่คือแดดแหงคือทุกคน แดดแท้แดดว่าแก้วเขากันสองคนนี่แหละเมือนี้นะทุกคนร้อนมากเลยจ้านี่สิว่ตา,า,า,าต้นละไมดองกำลังดังไฟดังไฟดังฟืนเรียบร้อยต้นละไมดองพี่นองสละสิ้มาขวบละไมดองก่อนก่อนเราจะไปขวเป็นยังฮอกาึ้นมา ฟานเป็นต่อนนน้อยนะทุกคนสมัยดองทุง้งไทยสวยเห็ดแบบนี้เลยทุกคน,นเนนนนห็ดแจวกระไดเห็ดแกงกระดี่เลยทุกคนแกงอันนี้สมัยดองยังทุ่งนึ่งคำอื่นเมื่อคืนสลัดจะื่อพักมาสลัดสีเห็ดแกงทุกคนนี่สมัยดองประมาณนี้เดี๋ยวสลัดสีมาซอยก่อนเนาะซอยเป็นตอนน้อยก่อนทุกคน วอาิมากวัวด้วันนี้นี่มีแตน้ำมันผืเด้วยทุกคนมาได้วขวาไส่ย่างขวาหน่อไม้ดองซอสซดสดิมากินข้าวเพนเนะผัดหน่อไม้ดองแซ่บก่อนเฮาสิไปกินนี่เฮากกา้องไ้อันนี้ก่อนมาต้มก่อนเพื่อให้ความคมมันเด่นมันยังมีคมอยู่ได้ยังทุ่งหนึ่งดันมืออื่นสละสีแกงเบงสีแกงหน่อไม้ดองให้เบงมืออื่นเนี่เจ๊เฮ้ยนนทเอง នេះណាចាំបងខ្ញុំបបងណាបាទគួរតិចៗចេះយើងលានគួរនេះ โอเคอ้ okay. ah, <laughs> <laughs> าวไฟบอลุกจอยดังไมไฟบอลุกทุกคนพิษทำหายมหมดเลยเหรอกระเรา ยี่กระยาคยูให้มมนเจ๊ปูจิเจอยี่ยกระยาแยี่กระยคยเพิ่นแกมาภายในนี่ปยปูยุงยุงสลบเลยดูนี่เคยเจ็บอยากขนาดปเระเกิด ลมาลดูตอนนี้เราไหม่คองหอยก็อยู่ในขณะต้มทุกคนกําลังต้มเรายังพระันได้ผัดได้ขวดทุกคนเพราะว่าหลังจากเข้าอันนั้นแล้วเรากลไปล้างล่างเนา,ล,าล้างซองน้ำนี่นแหละก็แล้วก็มาต้มเนดังไฟแห้ง,หงทุกคนนี่บนดังไฟสลากับบนแบบบนเก่าบนเดิมเนะาะใครที่เคยเบ่งกินสลากตอนดำนากระเห็นเนาะบนกินสลากับบนเนบนก,บบนก่านี่แหละ ทางนั้นก็จะเป็นบรรยากาศท้องให้ท้องนาเนาะทุกคนนี่เ mm hmm. พราะว่าเท้างนาสลัดมันอยู่นอกหัวด้วยทุกคนเพราะว่าทางนั้นจะเป็นหัวแต่เทีางนามันอยู่นอกเพราะว่าทางนี้มันจะเป็นดินอีกตอนนึง่งนะแต่เราบรล้อมหัวเพราะว,ว่าบราิจาคเห็ดยังเลยผลทางพุนเขากาดุดอน,นันเขารุดดินเขาจะปลูกอ้อยนะทุกคนสถานที่ต่อไปก็จะเห็นเขาเจ้ามาปลูกอ้อยและววาบรรยากาศท้องให้ท้องนาทุกคนโคตรแดดเลย กำลังต้มน้ำไม้นี่สิมาเฮ็ดกินเพลนเนาะรับประทานอาหารค่ะ <ตำ S 2> สามขัว,วก,วกับขวานน้ำไม้แซ่บๆมาเด้อ<า>ทุกคนกินก่อนลำกันเด้อที่ห้องร้นเบี้ยให้น้อยอนาคบกินข้าวกินข้าวขับข้าวเพลนมีตำนี่แหละ บรรยากาศน้ำแรงแรงงัวเลาะกินยญ้าจ้ามีงัวมันเลาะกินหญ้าทุกคนเดี๋ยวก็บจะพาทุกคนไปเกี่ยวข้าวเลยชมวิวเกี่ยวข้าวอันนี้คือเราสุ่มมันมันเลยเป็นแบบนี้ เกี่ยวเขาตอนแรงนี่จ้าเขามันยุกมมันหยาท่านี้เร็ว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 รัตนีสวยมากเลยเขาของสันเกี่ยวเขายำแรง,งจ้าทุกคนตอนนี้เป็นเวลา2โมงนอ2โมงครึ่งมาเกี่ยวขาวลำกันเด้อ เกี่ยวข้าวหอบแรงป่าเขาฟองดิสันก็สวยเติบอยู่ด้วเห็นว่ามันเป็นแบบนี้ก่ะเข้าเตี้ยเตี้ยหนึ่งเดีประมาณเม็ดหนึ่งสูงจากดินนี่เข้าเตี้ยจ้ะทุกคนให้ซนอยพันเกี่ยวก่อน ทงเกียวเขาตอนแรงนี่จ้าเขามันหยุกม,มันยะทันี้เร็วเลยเอร์เร็วรถเทนิสวยมากเลยเขาของสันเกียว,วเขาย้ำแรงจ้าทุกคนตอนนี้เป็นเวลายังโมงกันอกสองโมงครึ่งมเกียวเขานำกันเด้อ เขาหอบแรงปาเขาฟังดิสันก็สวยเติบอยู่เด้อเห็นว่ามันเป็นแบบนี้ก่ะเขาเตี้ยเตี้ยหนึ่งเดประมาณเม็ดหนึ่งสูงจากดินนี่ขเขาเตี้ยจ้ะทุกคน,นให้สหนอยพันเกี่ยวก่อน มันมาเกี่ยวขา้าวมีข้าวสละงามไร้ปีนี้ทุกคนงามบางบอน <c oughs> นี่มันก็นแยกันนี่บันนี้ยังเคี้ยวนี่ยังอันนี้มันสุกเลย่ยวแถวนี้เอาขันขา้นเขามดหน้าแบบนี้นี่ทรงทีคขักขนาดเลยนี่แถวนี้เขางามเนะาะเขาเกี่ยวข้าวนี่มันจะเป็นเขานี้วเวยทุกคนว่าเขานี้วมันสุกก่อนข้าวเจ้าเนาะ จะอ่อนดิโอ้ทุกคนตักขนาดเลยนี่ควางเขาเ๋ยวยามแรงแล้บรรยากาศตอนสามโมงตอนนี้นโคตรดีเลยนักขนาดด้วยเท่กากันนี้ทุกคน สระมันนานสุกย้อนอันนั้น่วงกนฝนตกเนาะฝนตกตลอดเลยจวงก่อนมันนานสุกมานี้มันแดดออกมันก็ซสุกไหวขนาดเลยนี่พี่น้องเบ่ง์สาระสวยไหมมาแก้วคันนํำกันเด้อบายบายไปสืบต่อภารกิจเอเนสเลยในไอเนสละตัวเอเนสกี่จเอไอเนสละดัวแห้งซะ นี่เข้าคองดิสานเอาอันนี้นี่สงศัยนามมันตนวันนี้ปัาดเข่าน้ำทำปลาสุกมันทนเบิททำอิดทนแนมด้วยตาคือมันสุกเบิดทงบัดเท่าเลาะไปเลาะมาแล้วมันยังเคียวไลันแต่แถวนี้ซื้อมันสุกสามซีไฮนี่ลงมือทำธุรกิจเออไม่ใช่ภารกิจจ้าไม่ใช่ธุรกิจ จะเป็นข้าวแต่องเกี่ยวตอนเช้ามันแห้งเลยมันสิกรอบเลยนี่แถวนี้มันยังบ่ทันสุกเบิ่งในกองคือมันเหลืองแหละที่จริงแล้วมันยังเขียวอยู่เด้อแถวนี้แหละเฮาสิเกี่ยว ตกดินโคตรงานเลยซองใส่นาเขาเของเฮาว้าวสภาพของดิซันหลังจากเกี่ยวเข่าแล้วทุกคนตอนนี้กะคำแล้วเนาะโอ้ยหอดลายทุกคนนี่คํามือตื้ตอตาอะไรหามุกป้ายเลยทุกคนบันทีสลากาศสิาพาทุกคนเมื่อพักคอนะเนาะสีเมือบานเลยจ้าเพราะว่าวันไหนนอนหน้าเนาะทุกคนไปครับ โอเคจ้าทุกคนสหรับคลิปวันนี้สละกะาาับฟาทุกคนมาเกี่ยวข่าวมือเละคลองสละเลยเนาะทุกคนแต่กาเมื่อนี้กับชิขอจบคลิปไปสำนีก่อนไปพบกันใหม่ในะคลิปหน้าเลยพาที่ขเขาามารับชมคลิปสละวัอนีก้กันฝากเป็นกำลังใจให้สระคือเก่าเด้อสวยกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้สละด้วยพี่น้องมื่อนี้กับิคอตูสำนีก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเลยสวัสดีสบายด,ดีจ้าบ๊ายบาย